ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะ ตอนนี้ก็มาอยู่ร้านคุณกิค่ะ มาดูซิว่าเห็ดมันออกหรือยังนะคะ เห็ดปวกมันออกหรือยัง เดี๋ยวยายจะพาเอฟซีมาเบิ่งนะ ตรงที่ยายเคยเอาเนาะ ถ้าเห็ดปวกนี่ยายจะเอายังไง ยายจะเอาอะไรใส่เห็ด โอ้ ตายแล้ว คุณกิเจ้าค่ะ ตรงที่ยายเคยเอา มาจับ อุ้ย ยายเคยเอา โอ้ คงออกหรอก เพราะว่ามันชื้นเนาะ มันชื้น มันไม่เหมือนตอนที่ยายมาน่ะ ตอนที่ยายมาน่ะ ซอยเศรษฐี อันนี้อดีตซอยเศรษฐีนะคะ แต่ที่นี่น่ะไม่มีเศรษฐีค่ะ มีแต่เศรษฐาค่ะ มีนี่ จะออกแถวนี้แหละ ช่างมาถึงหน้าหนาวเนาะ <coughs> โหย โคตรรกเลย อุ้ย ไม่ไปตรงนั้นมันรกเกิน มันคันแข้งคันขา ตรงนี้นี่ยายเคยมาเอานะ เนี่ย จริง ยายเคยมาเอาเด้ตรงนี้ เพราะว่ามันไม่ออก ตรงนี้บ้านหนูนาเขา หนูนาเขาไปแล้ว มะละกอนั่นก็หมดแล้วเนาะ คนมาเอาบ่ เขือ ซอยเศรษฐี ก็ไม่ได้เป็นเศรษฐีค่ะ รกรุงรังเลยค่ะ ไปเอามามะละกอตรงนั้นจนเบิด ลูกใครมาเอาดอก หน้าบ้านลุง อุ้ย อู้ กบเกือบหกล้มอ่ะ ตายแล้ว มีป้ามักตูนมักตีนเนี่ย นี่ก็เขาเอาไปแล้วละมั้ง เจ้าของเขา กลิ่นหอมแต่ว่า อยู่ที่ไหนไม่เห็นมีสักลูก โอ้ มะละกอหักอยู่นู่นน่ะ มะละกอเต็มเลย มันหักดูเห็นไหมนะ ไม่มีใครเห็นน่ะ อ่ะ โห มะละกอหักเต็มเลย ไม่ได้บอกให้สาวพิมพ์มาเอาเนาะ อ่ะ มะละกอหักลงอ่ะ ลูกอันนี้ก็เต็มเลยนะ ลูกอึก เรื่องเอาชื่อเอาเชิมอยู่ ใครอยากได้ก็มาเอา เต็มเลยนะคะ โอ้ อันนั้นมันเป็นมะอึกที่ไม่มีหนามนะ เดี๋ยวยายก็จะมาเก็บเอาอยู่ จะเก็บใส่ไหนอะ เก็บใส่นี่ก็ได้ เก็บเอาเลยนะ มา ลูกสุกมัน แต่ว่าลูกน้อยๆ มันไม่ลูกใหญ่ เหมือนที่ข้างบ้านป้าหวัง เห็นไหม เต็มเลยนี่ โอ้ มันไม่มีหนามเท่าไหร่นะคะ ดกมากเลยผมอยู่ข้างใน เห็นไหม ดก ดกค่ะ เพียบเลย คนก็ไม่ค่อยมาเอา นี่ยังดก ผู้ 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 แต่อันนั้นมันเป็นหนามผู้ มะอึกนะคะ เขาเรียกมะอึก มะอึก โอเคค่ะ โอเค สต็อปแลนด์ ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย